อาร์เซนอลคว้าตัวมิเกล เมริโนจากเรอัลโซซิดาดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 32.5 ล้านยูโร พร้อมกับส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโร นักเตะวัย 28 ปีรายนี้เซ็นสัญญาเป็นเวลา 4 ปี พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน การมาของมิเกล เมริโนมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนแชมป์ยูโร 2024 จะเข้ากับแท็กติกของอาร์เซนอลได้ดีแค่ไหน นั่นเป็นสิ่งที่แฟนบอลต่างคาดหวังจะได้เห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในศึกพรีเมียร์ลีก เมริโนเป็นนักเตะที่โดดเด่นในด้านการป้องกัน เขาสามารถแย่งบอลคืนได้เฉลี่ย 7.3 ครั้งต่อเกม ด้วยความดุดันและความคล่องตัวของเขาช่วยให้เขาสามารถกดดันแดนกลางของคู่แข่งได้อย่างดี นอกจากนั้น เมริโนยังมีความสามารถในการจ่ายบอลและการเล่นทางริมเส้น เขาสามารถเลี้ยงบอลได้อย่างรวดเร็ว และเล่นได้อย่างสบายๆทางริมเส้น ด้วยเทคนิคที่ดีในการบังบอลและหนีการเพรสของคู่แข่ง และยังเป็นนักเตะที่พร้อมจะโจมตีเข้าไปในเขตโทษจากตำแหน่งที่ลึกกว่า ฟอร์มการเล่นของเมริโนถือว่ายอดเยี่ยม ในเกมลีกนัดพบกับเรอัลเบติสเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เมริโนได้รับบอลยาว และสามารถเบียดแย่งบอลจากจอห์นนี่คาโดโซได้สำเร็จ ด้วยความแข็งแกร่ง เขาใช้หน้าอกพักบอลก่อนที่จะเลี้ยงบอลไปข้างหน้า ซึ่งในจังหวะนี้เขามีทางเลือกทั้งการจ่ายบอลออกด้านข้าง หรือจ่ายบอลให้มิเกลโอยาซาบัน หรือจะเลี้ยงบอลไปต่อเองก็ได้ ซึ่งเขาเลือกที่จะเลี้ยงบอลทะลุทะลวงไปข้างหน้า เพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู แต่ชาดีริยาตสามารถตามกลับมาบล็อกการยิงได้ทัน อย่างไรก็ตาม เมริโนยังมีจุดที่น่ากังวลอยู่บ้าง อัตราความสำเร็จในการผ่านบอลของเขายังค่อนข้างต่ำ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ผ่านบอลระยะสั้นถึงกลางได้ดี และสามารถจ่ายบอลได้รวดเร็ว แต่เขากลับมีแนวโน้มที่จะเสียการควบคุมบอลบ่อย โดยเฉลี่ย 2.1 ครั้งต่อเกม แต่ทั้งหมดนี้อาจเป็นเพราะสไตล์การเล่นที่ดุดัน และเน้นการพาบอลขึ้นหน้าของเขาด้วย เมริโนสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ 4-3-3 ของอาร์เซนอลได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ชาก้าเคยเล่น ความเข้าใจในเกมบุกที่เน้นครองบอลของเมริโนเข้ากับระบบการเล่นของอาร์เตต้าเป็นอย่างดี ทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์เกมในพื้นที่ทางฝั่งซ้ายได้ เมื่อเล่นร่วมกับริคคาโด คาลาฟิออรีและกาเบรียล มาติเนลลี่ สไตล์การเข้าปะทะอย่างแข็งแกร่ง และการวิ่งไล่บอลของเมริโนจะช่วยให้อาร์เซนอลกดดันคู่แข่งได้สูงขึ้นไปอีก เมื่อดูจาก heatmap ของเมริโนชี้ให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมมากขึ้นในตำแหน่งกองกลางฝั่งซ้าย เมื่อเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนๆที่เล่นครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งแดนกลาง ตอนนี้เขามีบทบาทในการเล่นทางฝั่งซ้ายมากขึ้น และเป็นตัวช่วยสนับสนุนเกมรุกของทีมได้อย่างชัดเจน รวมถึงหากเมริโนได้รับอิสระมากขึ้นในการพาบอลไปข้างหน้า เขาสามารถเล่นตามสัญชาตญาณการโจมตีของเขา ซึ่งอาจช่วยให้ฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลอันตรายมากขึ้น และเป็นทางเลือกที่ 2 ในการส่งบอลได้ นอกจากนี้ เมริโน่ยังสามารถช่วยสนับสนุนมาติเนลลี่ได้ดีอีกด้วย เขาสามารถวิ่งเข้ามาทางด้านในสนามหรือออกทางด้านข้าง ทำให้มาติเนลลี่เข้ามาเล่นบอลในกรอบเขตโทษได้ และคาดว่าเขาจะเล่นเข้ากับดีแคลนไรท์และมาตินโอเดการ์ดได้ดี สไตล์ของเขาเข้ากับสไตล์การเล่นของอาร์เซนอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างโอกาส การเสริมทัพเพื่อก้าวต่อไปในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าและเมริโน่ในวัย 28 ปี ดูจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ตรงนี้ กองกลางรายนี้กำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ และคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนมาแล้ว เขามีคุณสมบัติที่เข้ากับแดนกลางของอาร์เซนอลได้ดี เมริโน่เป็นนักเตะที่ชนะการดวลมากที่สุดในลีก 5 อันดับสูงสุดของยุโรปในฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ไม่ยากนัก เมริโน่เคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลแบบยืมตัวจากดอร์ทมุนด์เมื่อ 7 ปีที่แล้ว น่าจะทำให้เขาคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดี เมริโน่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างจากตัวเลือกปัจจุบันของอาร์เซนอล และน่าจะปรับตัวเข้ากับระบบได้ดี นี่ถือเป็นอีกดีลที่คุ้มค่า แม้ว่าอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวจากลาลีกามายังพรีเมียร์ลีกก็ตาม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ